Three, two, one. We're going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky, little Einstein.
สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้หนูจะไปไหนคะเนี่ยตอนนี้ กระทิง และกระต่าย กำลังเดินทางอยู่นะคะ
เจอกันนะ
แล้วเจอกันนะคะ น้องยูเห็นฉันไหมครับ
นั่นไง เห็นเปล่า เห็นเปล่า ไม่ถ่ายให้นะ
ทริปนี้ทริปสุดท้ายที่เราจะกลับบ้านแล้วนะคะ
เราไปดูแพะ
เราไปดูแพะ
เราไปดูดอกไม้
เราไปดูดอกไม้
ทำไมอ่ะ
มาซื้อบัตรก่อนเรียกคนนะคะ
เลยนะคะ
ไปกัน
ดูร้อนไหม ให้เอาร่มมา ลง story ลง story
ถ่ายคลิปเหมือนโฆษณาให้ เพื่อนพี่กายเลย ระหว่างทางมาปากระป๋องปาลูกโป่งกัน
พี่กายอ่ะพี่กายปาลูกโป่งให้หลานพี่กาย มานั่งก่อนนั่งทำใจ นั่งทำอะไร5 ดอก
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ดอกไม้สวยไหมคะ โอ้โห
เราจะไปดู
ต่อไปเราจะไปดูอะไรคะ
ดูชีฟ
ดูชิปดูแกะใช่ไหมคะ โอเคไว้เจอกัน ชิป
แกะนะคะ
สวัสดีค่ะตอนนี้มาที่เที่ยวอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ
ก็เป็น
ไปดูแกะกัน ดูบรรยากาศนะคะ
ทางชมแกะหรือเปล่า
มาทางนี้แกะ
มาทางนี้ค่ะ
เราไปข้างหน้าไม่ได้มันมีผึ้ง
เอ้าหมดจ้อย อะไรนะ
ผมอยากกินครับผมอยากกิน
ผมอยากกินก็ต้อง
แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่คู่ละ 2,000
ไปล้างมือไป โอเค เสร็จแล้วไปพอแล้วอย่าให้ก้านเดี๋ยวติดคอ
ไป
ไปล้างมือค่ะ
เราวันนี้มันไหลได้จริงไหม
ไม่ได้อะ
เออรองเท้าตก น้องยูคิดขอตัวกลับบ้าน
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
แล้วเจอและอย่าลืม
กด
กด
ติด
ให้น้อง บ๊ายบาย